คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับครับผมเฮียโชคทะลุรวยดื่มน้ำเก๊กฮวยมาแล้วนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ <laughs> กลับมารับใช้พี่น้องแฟนเพลงทุกท่านแล้วนะครับ ทุกท่านที่รับชมทางบ้าน ทางทุกที่ทุกหนทุกแห่งจากต่างประเทศทุกที่นะครับกลับมารับใช้แล้วเด้อห่างหายหายหน้าไปหลายวันหลายคืนนะครับไปแข่งเกมมา <laughs> เอาไปลูกไปแข่งเกมมาเราไปดูกันเกมอะไรนะเราไปดูหน้าเฮียโชคก่อนนะครับผมนะไม่ต้องเสียเวลานะครับผม ไปถ่ายหนังมาไปถ่ายหนังมานะเพื่อติดถ่ายหนังนะครับผม มาแล้วมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมโคตรเท่ <laughs> เดี๋ยวเอาให้เล็กลงให้เล็กลงนะ ไม่ต้องปรับให้เล็กลงนะเห็นไหมเห็นในโชคไหม ชุดใหม่ทรงผมใหม่เป็นไงล่ะต้องตามเทรนหน่อยนะครับ <laughs> นะครับนะอ่ะไม่ต้องเสียเวลานะครับผมเป็นผู้ชนะด้วยนะ4-6นะเฮียโชคเป็นผู้ชนะนะครับนะได้เงินมาเป็นล้าน <laughs> นะอ้าวไม่ต้องเสียเวลานะครับไปกันเลยเด้อเอาเงินทุนวันนี้อยู่ที่10,000 บาทนะจ๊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 ะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮียโชคจะต้องเบ็ดเท่าไหร่ดีวะเราจะต้องดูเชิงนะครับผมอยู่ที่100 บาทนะจ๊ะ เฮียโชคจะดูเชิงก่อนนะเนี่ยท่านผู้ชมนะ เอาไปก่อนกด3ตานะลองกดดูสัก3ตานะครับ นิ่งกิ๊บ ดอกที่2นิ่งกิ๊บ ดอกที่2ยังนิ่งนะท่านผู้ชมนะ ยังนิ่งดอกที่3ยังนิ่งอยู่นะ auto แบงเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เฮียโชคนะครับผมเอ้ยมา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  มาอีกลูกมา เฮ้ย ลูกมาเงินเดือน เงินเดือนที่ไหนละเงินทุนเฮียอยู่ที่10,300 บาท อีกตัวเดียวเฮ้ยอีกตัวเดียวขอหน่อยนะ ตึง ยังได้ลุ้นอยู่ยังได้ลุ้นอยู่นะจะเข้าเฮียไหมนะ ไอ้โอ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นอีกได้ลุ้นอีกท่านผู้ชมได้ลุ้นอีก นะ ลุ้นอีกลุ้นอีกไปยาวๆถ้าแตกรอบนี้ก็มีฮาอ่ะโคตรหมาเลยกูชนะเกมด้วยได้ลุ้นเงินด้วย บวกอีกลูก บวกอีกบวกอีกไปลูกโอ้ย500นะเปลี่ยน100เดียวเองนะ515นะเฮ้ยเข้าไหมเข้าไหมโอ้โหอย่างนิ่ง แม่งตัวเดียวไม่เข้าไอ้เฮียนะท่านผู้ชมนะ ไปลูกไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคเลยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อเอ้ย เนี่ย นะครับนะวันนี้ก็มีชุดใหม่นะใส่ชุดใหม่นะเท่ๆนะจะได้ตามเทรนเขานะครับ แต่งั้นไม่ตามเทรนเขาไม่ทันนะไปหาซื้อชุดมาเนี่ย เฮียก็ไปหาซื้อชุดมาเนี่ย4 5 6ชุดพระเอกเลยนะเว้ย <laughs> ไปแข่งเกมมาด้วยนะ เฮ้ยโอ้ยดอกนี้บวก800เฮ้ยมาว่ะโอ้โห โอ้โห ดอกนี้มาท่านผู้ชมนะมานะครับนะ เห็นหน้าไหมเมื่อกี้ เห็นหน้าไหมท่านผู้ชมนะ <laughs> นะครับไม่อยากให้เครียดนะครับว่ามาดูเฮียโชคก็อยากให้มีรอยยิ้มเหมือนเดิมนั่นแหละนะจัดจัดจัดจ๋า <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะสเต็ปเฮียโชค สู้ไม่ถอย นะครับผมเพราะว่าเฮียโชคไม่มีเกียร์ถอยอยู่แล้วนะรถเฮียโชคไม่มีเกียร์ถอย <laughs> ยังนิ่งอยู่นะยังได้บ้างนิ่งบ้างนะท่านผู้ชมนะมาอีก80นะครับ bet ละ100แล้วตอนนี้นะดูเชิงไปก่อนหน้าเราจะเพิ่ม bet ไต่ไปเรื่อยๆนะครับเงินทุนอยู่ที่ 10,300 บาท <laughs> ไปลูกไป ให้พ่อหน่อยลูกเลนลูกเลนลูกเรนเวนไตร <laughs> ไปลูกโอ้ยนิ่งนิ่งนะผู้ชมนิ่ง
ไอ้สัส
นิ่งนะเอาไปอีก10 ครั้งครับผม ไม่ต้องเสียเวลาอะไรทั้งสิ้นนะท่านผู้ชมนะ ดูเฮียโชคก็ไม่อยากให้เครียดนะครับมาดูแบบรอยยิ้มดูแบบรอยยิ้มดูแบบมีเสียงหัวเราะคนตีนมากนิดหน่อยคอมเมนต์ด่าเฮียโชคได้นะ เฮียโชคชอบ <laughs> นะเฮียโชคก็จะหาอะไรใหม่ๆมาให้ดูให้เล่นนี่แหละครับนะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะนะจ๊ะจ๊ะ <laughs> นะครับถ้ายังไงวันนี้ใครยังไงที่ไหนบ้านใครน้ำท่วมจังหวัดไหนน้ำท่วมก็คอมเมนต์บอกเฮียโชคได้นะครับผม บอกมาคุยกันได้เด้อถ้าบ้านใครน้ำท่วมเด้อกดสล็อตมันๆได้เด้อ <laughs> สล็อตไปเพลินๆนะครับผมบ้านเฮียโชคก็เกือบท่วมแล้วปิ่มๆนั่นแหละแต่ยังไม่ท่วมนะครับผม เกือบท่วมนั่นแหละ เฮียโชคขนของขึ้นทิ้งแล้วตอนเนี้ย นะครับขนไว้ก่อนขนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเถื่อน้ำมาจะ เก็บหนีไม่ทันนะท่านผู้ชมนะเอาไป10 ครั้งครับผมน้ำมาครับจะปลาจะกินมดนะครับ <laughs> ถ้าน้ำลดมดจะกินปลา <laughs> ใช่ไหม เป็นคำคมคำสุภาษิตของประเทศไทยนะครับใช่ไหมก็ต้องใช่แหละนะ ไปกันเรื่อยๆครับเข้าสู่เนื้อเรื่องของเราดีกว่านะอย่านอกเรื่องไปนะเฮียโชคมันบ้าบอคอแตก <laughs> พูดไม่รู้เรื่องนะ เงินทุนที่ 13,000 เอ้ยถึงพื้น 10,300 บาทเหลือ 9,000 แล้วเว้ยเฮ้ย ไปเรื่อยๆนะครับผมไปเรื่อยๆนะยังมาอยู่นะ ยังมาอยู่นะจะได้ตอกแดกมโหดอกมโหรีไหมเข้าสักพันหนึ่งให้เฮียหน่อยเร็ว เว้ย นิ่งให้เฮียเลยนะท่านผู้ชมนะ ขอท่าทีให้เฮียหน่อยอิ่มๆหน่อยนะเนอะ บางทีนะคนเราก็ต้องการแบบนะดอกอิ่มๆนะตื่นมาแบบกดจึ้งจึ้งจึ้งนะ <laughs> ไม่ใช่จึ้งจึ้งจึ้งขอจึ้งแรกก็ไปแล้วนะไม่ต้องถึง3จึ้งนะครับ <laughs> จึ้ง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 แรกก็พอแล้วนะ <laughs> อยู่ได้แล้วนะท่านผู้ชมนะ จึ้งแรกนะขอจึ้งเดียวพอนะจึ้งแล้วผัดก็พอนะ <laughs> ไปลูกไป ไปลูกไปไปลูกไปไปลูกไป อย่าได้รีรอลูกไป ยังไม่มาท่านผู้ชมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับผมกระโดงกระดิ่งนะกดเข้าไปด้วยนะมันมีอยู่นะไอ้ปุ่มกระโดงกระดิ่งนะกดด้วยอย่าไปกดกระดิ่งหลวงพ่อกดระฆังหลวงพ่อไม่เอานะ <laughs> 408ดอกนี้มาโอ้โห965 บาทนะครับผมมาโอ้โหดอกนี้เต็มตีนมาโหลี แม่อีก10 ครั้งไปไม่ต้องเสียเวลานะท่านผู้ชมนะ เล่นกับโชคคนนี้ไม่บวกก็ลบนะครับ ส่วนมากจะลบนะ <laughs> เล่นให้ท่านผู้ชมสะใจดูเฉยๆนะดูสะใจนะดูสะใจแล้วก็ มีกระจิตกระใจนะ ในการปั้นต่อฮันเดฮันเด <laughs> ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยนะอีก10 ครั้งเลยแหละไปเรื่อยๆแหละที่โชค bet ร้อย bet ร้อยนะไม่อยาก bet หนักไม่อยาก bet หนัก เดี๋ยวใจขาดตายพอดีที่โชค <laughs> อีก10ไป ไม่ต้องเสียเวลาไป ไปลูกไป อีก10 ครั้งไปลูกไปเอ้ยบวก5อีก
ไอ้สัส
มาอีกเว้ยมาอีกเว้ยเฮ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 ้ยนิ่งว่ะเฮ้ย ไม่เข้านะท่านผู้ชมนะ นะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ วันนี้เนี่ยอีกแล้วนะไอ้โชคนะไอ้โชคไอ้ โชคไอ้โชคเอ้ยโชคชั่ว <laughs> เอ้ย ไปลูกไปลูกไปลูกไป ไปให้มันไวกว่านั้นได้ไหมเอ้ยอยากจะกดเทอร์โบแต่ก็ควรจะเสียเลือก <laughs> นะ อีก10 ครั้งดีกว่าไหมท่านผู้ชมนะอีก10 ครั้งนะ สเต็ปเฮียโชคนะยังไม่ครบเลยนะ อีก10 ครั้งนะครับดูซิดูซิเผื่อรอบนี้จะบอกให้เฮียโชคจัดโชคเฉย โฉยโชค ที่หายไปเฮียโชคไปแข่งเกมมาครับผมสควินเกมสควิดสคุดสคุดสคูนเกมนะ4 5 6ได้เสื้อมาตัวหนึ่ง <laughs> ยังไม่มานะทุกผู้ชมนะยังไม่มาเฮ้ยไอเราก็ลุ้นนะ ลุ้นด้วยคิดมุกด้วยนะจะกูจะพูดอะไรเนี่ยเงินกูจะได้ไหมเนี่ย <laughs> นะเอ้ยดอกนี้โอ้โหบ้าโหลี่โอ้โหดอกนี้ โอ้ย1,200 <laughs> นะเอ้ยหาเอ้ยขาดทุนไม่เป็นไรกดเองแค่6ตา6ครั้ง6ครั้ง1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง6ครั้ง
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
<laughs> นะเอาเป็นว่าวันนี้ขาดทุน 3,000 ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เสียใจแม้แต่นิดเดียวนะครับผมแต่ได้มีกำลังใจจากแฟนคลับนะครับผมมาทำคลิปดีๆให้นายแฟนคลับได้รับชมรับฟังเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่วยนะครับผมกระดงกระดิ่งนะกดเข้าไปด้วยนะครับผมอย่าลืมนะอ่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมที่รับชมเฮียนะวันนี้ขาดทุนไม่เป็นไรนะครับผมแต่มี FC ให้กำลังใจเฮียก็มีความสุขครับผมในคำคลิปทุยได้ทำคลิปดีๆให้แฟนคลับดูก็โอเคแล้วนะครับผมวันนี้ก็ขาดทุน 3,000 สวัสดีครับ